สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทัยการบรรพตคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ รหัสนักศึกษา 611-5871022 วันนี้จะมาสอนเรื่องการวิเคราะห์การตัดสินใจตารางค่าเสียโอกาสค่ะ
ค่ะ โจทย์นะคะ แม่ค้าสั่งซื้อแมสมาขายโดยมีต้นทุนชิ้นละ 2 บาทนำมาขายชิ้นละ 4 บาท ในช่วงเวลา 100 วันที่ผ่านมา ได้เก็บข้อมูลการขายได้ไว้ดังนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนที่ขายได้แล้วก็จำนวนวันที่ขายได้นะคะจำนวนที่ขายได้ 100 ชิ้น มี 15 วันจำนวนที่ขายได้ 150 ชิ้น มี 20 วันจำนวนที่ขายได้ 200 ชิ้น มี 35 วันจำนวนที่ขายได้ 300 ชิ้น มี 30 วัน รวมกันทั้งหมดนะคะ จะได้เท่ากับ 100 วันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหาความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นจะหาจากจำนวนวันที่ขายได้ หารด้วยจำนวนทั้งหมดค่ะ นั่นก็คือ 15 วัน หารด้วย 100 ได้เท่ากับ 0.15 20 วัน หารด้วย 100 ได้เท่ากับ 0.2 35 วัน หารด้วย 100 ได้เท่ากับ 0.35 30 วัน หารด้วย 100 ได้เท่ากับ 0.3 ค่าความน่าจะเป็นทั้งหมดนะคะ จะรวมกันแล้วได้เท่ากับ 1 ค่ะ ต่อมานะคะ ทีนี้เราจะมาพิจารณาทางเลือกจากตารางค่าเสียโอกาสนะคะ ซึ่งจากโจทย์ที่ได้อ่านไปต้นทุนคือ 2 บาทกำไร 2 บาทต่อหน่วยนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างตารางค่าเสียโอกาสได้เนี่ย เราจะต้องมีตารางผลตอบแทนนะคะ ก็คือตารางนี้นะคะที่เรายกมา เราก็จะมาพิจารณาดูในแนวแถวก่อนนะคะ ว่าอันไหนมีค่าผลตอบแทนที่มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ 200 ค่ะ เราก็จะนำ200 เนี่ยลบกับค่าคาดหวังของผลตอบแทนในแต่ละทางเลือกนะคะ ก็คือ 200ลบ200 เท่ากับ 0 200ลบ100 เท่ากับ 100 200ลบ0เท่ากับ 200 200ลบลบ200 เท่ากับ 400 ต่อไปนะคะ ในเหตุการณ์ที่ 2 นะคะ มากที่สุดคือ 300นำ300ลบกับ 200 เหลือ 100นำ300ลบกับ 300 เหลือ 0นำ300ลบกับ 200 เหลือ 100นำ300ลบกับ 0 เหลือ 300 นะคะ ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่ 3 นะคะ ค่าผลตอบแทนที่มากที่สุดคือ 400นำ400ลบ200 เหลือ 200นำ400ลบ300 เหลือ 100นำ400ลบ400 เหลือ 0 นะคะนำ400ลบ200 เหลือ 200 เหตุการณ์ที่ 4 นะคะ ค่าตอบแทนที่มากที่สุดก็คือ 600 นะคะนำ600ลบ200 เหลือ 400นำ600ลบ300 เหลือ 300นำ600ลบ400 เหลือ 200นำ600ลบ600 เหลือ 0 ค่ะ อันนี้คือค่าดุลยภาพนะคะ มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ความน่าจะเป็นจากที่เราได้ทำไปข้างบนนะคะ ก็คือ 15 0.2 0.35 0.3 การหาตารางค่าเสียโอกาสนะคะ นั่นก็จะเหมือนกับการหาตารางของการคาดหวังของผลตอบแทนค่ะ นั่นก็คือการนำค่าเสียโอกาสนะคะ คูณกับความน่าจะเป็นค่ะ นั่นก็คือ 0 คูณกับ 0.15 ได้เท่ากับ 0 ต่อไปนะคะ 100 คูณกับ 0.2 นั่นก็คือ 20 ต่อไปนะคะ 200 คูณกับ 0.35 เท่ากับ 70 400 คูณกับ 0.3 เท่ากับ 120 ทางเลือกต่อไปค่ะ 100 คูณกับ 0.15 ได้เท่ากับ 15 0 คูณ 0.2 ได้เท่ากับ 0 100 คูณกับ 0.35 ได้เท่ากับ 35 300 คูณกับ 0.3 ได้เท่ากับ 90 ต่อไปนะคะ 200 คูณกับ 0.15 ได้เท่ากับ 30 100 คูณกับ 0.2 ได้เท่ากับ 20 0 คูณกับ 0.35 ได้เท่ากับ 0 200 คูณกับ 0.3 ได้เท่ากับ 60 ทางเลือกต่อไปนะคะ 400 คูณกับ 0.15 ได้เท่ากับ 60 300 คูณกับ 0.2 ได้เท่ากับ 60 200 คูณกับ 0.35 ได้เท่ากับ 70 0 คูณกับ 0.3 ได้เท่ากับ 0 เราก็มานำค่าที่หาได้นะคะ มาบวกกันค่ะ ก็จะได้ 210 140 110 190 อันนี้จะเป็นค่ารวมค่าคาดหวังนะคะ แล้วก็ดูว่าอันไหนที่เป็นค่าคาดหวังของค่าเสียโอกาสที่น้อยที่สุด นั่นก็คือ 200 ชิ้นค่ะ เราจึงต้องใช้ในจำนวนในการซื้อ 200 ชิ้นค่ะ เราถึงจะเสียโอกาสน้อยที่สุดค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการสอนการหาตารางค่าเสียโอกาส อะไรที่ผิดพลาดภายในคลิปนะคะ ก็ขอน้อมรับไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ